นะคะ สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วันอังคาร สุขสุดหรรษาวันอังคารแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวยเหลือเฟือสวัสดีจากเมืองเบิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ วันอังคารเนาะมีข่าวพิเศษนะคะ โอ้ข่าวที่นะคะ นักลงทุนทั่วโลกต้องจับตากันมองกันทีเดียวนั่นก็คือข่าว CPI นะคะทุกคนข่าว CPI นะคะครูขอใส่แว่นตาก่อนนะคะแม่สวมแว่นตาก่อนนะคะ จะได้สวยๆข่าว CPI นะคะ วันนี้เสียงดังเนาะเสียงดังสุดๆ 3 นาทีนะคะ ก่อนข่าวจะออกนะคะทุกคนค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปมองดูกราฟกันนะคะ ว่าวันนี้ตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตัวเลขจะออกมาเป็นผลบวกหรือผลลบต่อตลาดทองคำนั่นเองนะคะ ตอนนี้โอ้นะคะ กราฟลงมาที่ 3,338 นะคะทุกคนไปเข้าไปดูกราฟกันนะคะ ส่วนหุ้น NASDAQ นะคะทุกคนก็โอ้ขึ้นมา 23,570 นะคะอ่ะไปดูกันนะคะว่า 3 นาทีนะคะ ก่อน 2 นาทีก่อนประกาศข่าวนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะแกรนกำลังนั่งมา มองอย่างนี้ <laughs> นะคะ ครูกำลังนั่งนะคะกำลังนั่งดูกราฟกัน เดี๋ยวทำไงเอ่ยนะคะกำลังมองดูกราฟนะคะกราฟวันนี้นะคะ ลงไปทำโลนะคะ ไปทำโลที่ไปที่ M1 นะคะ ไปทำโลนะคะ ไปทำโลไว้ที่เนาะนะคะ ไปทำโลไว้ที่ไป M15 แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เนาะตลาดเปิดนะคะทุกคนค่ะ ตลาดเปิดที่ 3,342 นะคะ 3,000 342นะคะ แล้วก็เนาะ กราฟขึ้นไปทำ โลไว้ที่ 3,335 นะคะ ไปทำไฮที่ 3,358 นะคะทุกคน เราจะมาดูกันนะคะ ก่อนข่าวจะออกนะคะ จะไปเหนือหรือจะไปใต้ <laughs> จะไปเหนือหรือไปใต้นะคะ โอ้นะคะทุกคน กราฟจะไปเหนือหรือไปใต้ ข่าวออกแล้วค่ะทุกคนค่ะกราฟขึ้นข้างบนนะคะโอ้ โอ้นะคะกราฟขึ้นข้างบนนะคะทุกคน กราฟมีแรงขึ้นนะคะ 3,353 1,000 จุดนะคะทุกคนค่ะ คนค่ะ กราฟ CPI นะคะ วิ่งขึ้นมากี่จุดเอ่ยCPI วันนี้นะคะ ตัวเลขออกมายังไงเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะคะทุกคนค่ะ ตัวเลขออกมานะคะ คอ CPI เดือนต่อเดือนเนาะ ตัวเลขออกมานะคะดี ส่วนคอ CPI นะคะ ออกคอ CPI CPI เดือนต่อเดือน ตัวเลขออกมานะคะต่ำเนาะ ส่วน CPI ปีต่อปีนะคะ ต่ำกว่าคาดการณ์ Spezial wenn die Zahlen ist wenig and forecast sie wurde rote นะคะทุกคนตอนนี้กราฟกำลังผันผวนนะคะกราฟกำลัง ผันผวน กลับไปดูกราฟกันนะคะเป็นยังไงเอ่ยเนาะ อันนี้คือกราฟทองคำนะคะทุกคนวิ่ง 1,400 จุดนะคะ1,400 จุด ไปดูกราฟอื่นๆนะคะไปดู ดอลลาร์โอ้นะคะประมาณ
Mhm.
ดอลลาร์นะคะ ร่วงลงมากี่จุดเอ่ยเนาะ ดอลลาร์นะคะ NASDAQ นะคะ NASDAQ พุ่งขึ้นเนาะ Präsident
Nice.
นะคะM1 นะคะ NASDAQ พุ่งขึ้นนะคะ ไปดูNASDAQ US 30 นะคะ US 30 S&P 500 นะคะ sell ได้นะทุกคน EU นะคะ EU ก็ sell ได้นะคะทุกคนเนาะ EU GU นะคะ GU กราฟก็นะคะ พุ่งขึ้นเนาะกี่พันจุดนะคะทุกคน นะ แล้วก็ GU แล้วก็ Euro นะคะ Euro ออสเตรเลียนะคะ ลงมาก่อนแล้วก็พุ่งขึ้นทีหลังนะคะ Euro ออสเตรเลียก็ sell ได้นะคะทุกคนค่ะ ส่วนนะคะEJ นะคะ EJ นะคะน้องลงมาก่อนเนาะ ลงมานะคะลงมาก่อน นะคะ น้องถอดไส้เนาะ นะคะลงมาก่อนแล้วก็ถอดไส้ขึ้นเนาะ EJ นะคะ EJ ก็สามารถ sell ได้นะทุกคน EJ นะคะ แล้วก็เนาะGJ นะคะ GJ ก็เช่นกันนะคะน้องร่วงลงมาก่อนที่น้องจะ ถูก นะคะถอดไส้ขึ้นไปเนาะ
Jetzt kommt sie nach sell.
ค่ะ EJ นะคะ EJ ต่อไป UJ นะคะ UJ เนาะ UJ ก็จะนะคะเหมือนกับดอลลาร์เนาะ เขาดีดตามค่าเงินดอลลาร์ ร่วงก่อนนะคะ เนาะ UJ UCAD นะคะ UCAD เช่นกันนะคะทุกคนค่ะ UCAD เช่นกันนะคะ ร่วงเพราะว่า U อยู่ข้างหน้าเนาะ ตัว U อยู่ข้างหน้านะคะจะร่วง U อยู่ข้างหลังเนาะ เขาก็จะขึ้นเนาะNU นะคะ NU U อยู่ข้างหลังนะคะทิศทาง ขึ้น เนาะ เซลได้นะคะ เนาะ NU นะคะ นะลงมาเหมือน ที่สินเจ้ามัน NU is a curve we gold
Was ist das?
NZD USD
Ah.
Kurve ganz genau wie Gold เขา อ่ะนะคะ อ่ะนะคะ sell ได้นะคะทุกคน ส่วน AU นะคะ AU เนาะก็ sell ได้เช่นกันนะคะ NU นะคะก็ดีดขึ้นมาเหมือนกัน Wo ist das jetzt the gold schon unten นะคะ
46.
Ja, die kommt schon wieder nach 35.
Ja.
อ่ะนะคะทุกคน ส่วน Bitcoin นะคะ Bitcoin ก็ sell ได้ น้ำมันนะคะ น้ำมันเราก็ buy นะคะ ไปดูน้ำมันมีความผันผวนไหมเอ่ยนะคะ น้ำมันเขาจะไม่ค่อยมีความผันผวนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าดีดอยู่นะ นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ น้ำมันเนาะ แล้วก็ Bitcoin นะคะ Bitcoin ก็ดีดขึ้นนะคะ นะคะทุกคนนี่ก็คือทิศทางกราฟนะคะ น้องทองของเราลงมาเยอะเลย โอเคนะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ bye bye นี่ก็คือนะคะการวางแผนเทรดนะคะ หลังการข่าวออกจากข่าว CPI สำหรับคลิปนี้ครูแอนนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย